เรามาดู คลิปที่3กันนะครับคลิปที่3เรื่องระบบสมการนะครับ เพิ่มเติม อันนี้ก็ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้ายังไม่ดูคลิปที่1 2มาดูคลิป1 2นะครับง่ายง่ายแล้วก็ขึ้นมายากนิดนึง หลักการคือ หลักการเราก็คือ ทำให้ สมการนี้เป็นไงนะ ให้หาจุดตัดนะครับ แต่ พวกเราลอง ดู สมการนี้นะครับ 3x บวก 2y เท่ากับลบ2และ xy เท่ากับลบ40ลบ48ครับ จัดรูปไหนจะง่ายที่โยกง่ายนะครับ ถ้าเอาอยากให้ได้ x ถ้าเอาสมการที่1ครูเขียนมาแล้วกัน 3x บวก 2y เท่ากับลบ2ให้เป็นสมการที่1นะ x y เท่ากับลบ48เป็นสมการที่2นะครับ หลักการง่ายๆก็คือต้องให้เป็น จัดให้รูปอยู่ x ตัวเดียวหรือ y ตัวเดียว จะใช้สมการ1 2ก็ได้เพราะเป็นกำลัง1ทั้งคู่นะครับเอาสมการนี้ก็ได้แต่แบบนี้ต้องโยก2ที ถ้าต้องการ x ตัวนี้นะ ก็โยกนี้ไปจากลบไปเป็นบวกอันนี้หาร อันนี้คูณขยายเป็นหารแต่มันจะยุ่งยุ่งมากเลยตรงนี้ แต่ถ้ากรณีแบบนี้ x มันคูณอยู่ กับ y ย้าย y ไปเป็นหารก็ทีเดียวง่าย เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนี้นะครับแล้วอันไหนก็ได้หรือจะเอา y เท่ากับ ย้าย x ไป ก็ได้ แต่ครูจะเอา อันนี้ก่อนนะครับขั้นที่1มี6ขั้นจำได้ไหมขั้นที่1ขั้นที่1ก็คือขั้นอะไรนะ ขั้นจัดรูปตัวแปร ใหม่ จากสมการที่2จัดรูปใหม่นะจัดรูปใหม่ มานี่ครับก็จะได้เป็นอะไรนะ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ คูณอยู่ กูอยากได้ x อันนี้คูณอยู่ย้ายไปเป็นอะไรลูกย้ายไปเป็นหาร เป็นหาร โอเคไหม คูณอยู่ย้ายไปเป็นหาร นะครับ ทีนี้ขั้นต่อไปขั้นที่2นะครับ ขั้นที่2ขั้น2ขั้น2ทำยังไงนะจำได้ไหม <coughs> มันมี6ขั้น <coughs> เราก็ เอาก้อนนี้ขั้นที่2คือไปแทนค่านะ จัดรูปใหม่2ไปแทนค่าในสมการอีกสมการหนึ่งเราเอาสมการที่2จัดรูปใหม่แล้วต่อไปเอาสมการที่อันที่2ที่จัดรูปใหม่ไปแทนสมการที่1หลักการแค่นั้นเองนะครับอันที่2ก็ x เท่ากับก้อนนี้เนาะ ก็ตรงไหนเป็น x ก็แทนตรงนี้เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า แทนค่าใน1คือสลับกันเวลาแทนค่าจัด2ไปแทน1หรือจัด1ไปแทน2นะ จะได้ ว่าไงนะครับ ก็กลายเป็น 3x บวก 2y เท่ากับลบ2นะครับ อันนี้ลอกมาก่อนนะ นี่นะอันนี้นะครับทำการที่1นะครับ ก็แทนครับแทน x ก็ 3คูณ ลบ48ส่วน y บวก 2y เท่ากับลบ2โอเคขอโทษทีถูกขากล้อง จากตรงนี้เราก็เป็นขั้นที่3แทนค่าขั้นที่3ก็คือหาค่า ตัวแปร ตัวที่1ในที่นี้คือค่าของอะไรครับดูก็รู้เนี่ย ค่าที่มีมันเหมือนกันก็คือค่าตัวเดียวค่าอะไร ค่า y ตัวที่1นะก็คือค่า y มาจัดการกันเลยครับทำยังไงครับ แล้วก็ มันทำอะไรกันอยู่เนี่ยครับ มันคูณกันอยู่นะครับ3ก็ต้องคูณเข้า ถามว่าคูณบนหรือคูณล่างหรือคูณทั้งล่างข้างบน คูณลบ48หรือคูณ ถามว่าหลักการนะครับใครบางคนที่ยังงงก็ตัวเลขธรรมดาจะมีส่วนเป็น1นี่คือเครื่องหมายคูณนะครับ ก็ หลักการบนคูณบนล่างคูณล่างแค่นี้เอง3 5มาคูณข้างล่างเด็ดขาดเพราะมันมีส่วนเป็น1จำไว้นะ โดยทั่วไปอย่างนี้ 5มาคูณล่างเด็ดขาด เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะกลายเป็นอะไรครับ3คูณ3คูณลบ48ได้เท่าไหร่ ได้ลบ44ใช่ไหม ข้างล่างคือ1คูณ y ก็ได้ y นะครับ บวก 2y เท่ากับลบ2โอเคไหมครับ นักเรียนงงไหมครับ ไม่งงนะ ต่อไป อันนี้มีส่วนเป็นอะไรครับครูถามยังส่วนเป็น1นะ ถ้าเลขธรรมดามีส่วนเป็น1เหมือนกับไอ้ก้อนนี้ ทำไมครูจะเขียนแบบนี้ครับเพื่อต้องจัดให้ฐานมันเท่ากันถึงจะบวกลบกันได้ ใช่ไหม ผิดนะ ขอโทษทีขอโทษที จัดรูปใหม่ ไม่ใช่จัดแบบนี้ เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับครูจะจัดรูปใหม่ให้ หลักการให้ข้างล่างหาย ทำไงจะข้างล่างจะหายนะก็นำอะไรลูกนำ เมื่อกี้ครูบอกว่าจะเอาทำส่วนข้างล่างกันบวกลบกันมองดูแล้วมองรูปแล้วไม่ใช่ขอโทษนะครับเราต้องทำข้างล่างหายโดยการมองแป๊บเดียวก็รู้เมื่อกี้มองผิดนิดนึง y อยู่ข้างล่างเป็นส่วนก็เอา y มาคูณมันก็จะตัดกันกลายเป็น1หายไปใช่ไหมลูกคูณซ้ายคูณขวา นะครับแล้วก็ต้องคูณซ้าย คูณขวาแล้วก็คูณ ไม่ใช่คูณตัว1ตัว2แล้วคูณนี้ด้วยเวลาคูณให้คูณตลอดฉุยตลอดเลยนะครับคูณแค่ตัวทั้งตัวผิดหลักการถ้าคูณคูณตลอดเพราะว่ามันเป็นสัดส่วนค่าจะไม่คงค่าจะคงเดิม ถ้าตัดก็มันจะหาย หรือเพิ่มก็เพิ่มเท่ากันเพราะมันเป็นสัดส่วนมันเท่ากันเพราะฉะนั้นก็นำ y มา คูณตลอด ทำไมอยากเอา y มาคูณเพราะว่าต้องการให้ส่วนหาย ลองดูสิครับมันจะหายจริงไหม ลบ144คูณ y ส่วน y เห็นไหมลูก บวก 2y 1ไม่ต้องเอามาก็ได้เอา1ก็ได้เอา คูณ y เท่ากับลบ2คูณ y นี่ตัวเกิดใหม่ตัวเกิดใหม่ตัวเกิดใหม่เห็นไหมลูก ค่าเท่าเดิมนะ มันค่าไม่ใช่เท่าเดิมค่า มันเป็นสัดส่วนอะเท่าเดิม สัดส่วนคงเดิมแต่ค่าไม่ใช่ตรงเท่าเดิมนะครับ อ่ะตัด y 1เป็น y y 1 y เหมือนกันก็ตัดได้เลยท่องสูตร สูตรคูณแม่ y ครับ หลักการหารก็คือเอา1อันนี้1เป็น1เอา1ไปลบกันก็เหลือ y กำลัง0นึกออกไหมเรียนมาแล้วเนาะม.1 y กำลัง1 y กำลัง1ก็ขึ้นไป ลบกัน y กำลัง0 y กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ก็ได้แบบนี้ก็ได้ ครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบ44บวก อันนี้ก็ไปหารก็หารอะไรก็เท่าค่าตัวเดิมเพราะนั้น2คูณ y 2y คูณ y ก็เท่ากับ 2y กำลัง2ถูกไหม นี่เท่ากับลบ 2y งงไหม งงไหมครับไม่งงเนาะต่อไป ก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย อยู่กลุ่มเดียวกันย้ายมาซะก่อน กลายเป็นลบ144บวก 2y กำลัง2กลายมาเป็นลบ กลายเป็นบวกเนาะ เท่ากับ0นะ จัดรูปใหม่ให้ดูสวยงามเพื่อในการแยกตัวประกอบกลายเป็นเอากำลัง2ไว้หน้ากลายเป็น 2y กำลัง2กำลัง y กำลัง1มา ลบด้วย144เท่ากับ0อาจารย์ครับทำไมตัวนี้ไม่เป็นบวกเพราะย้ายไปให้มา มันไม่เกี่ยวกันนะครับคำว่าย้ายไปแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายคือมันต้องมาอีกฝั่งหนึ่งของหมายเท่ากับ มาอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ถึงจะหายแต่ตอนนี้ก็จัดอยู่ในกรุ๊ปฝั่งเดียวกันเครื่องหมายคงเดิมนะครับจะสลับตำแหน่งกันเฉยๆ นักเรียนคงได้นะครับ ถามว่า กูเขียนอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ผิดสิ อันนี้อะไรนะ อันนี้2ลบ 2y ใช่ไหมเอากูเขียนผิดขอโทษขอโทษกลายเป็น2นะครับลูก โอ้เกือบละ พอเรามองดูนิดนึง มี2มี2 144อะไรหารได้หาร0ด้วยหารตลอดเลยครับ อะไรหารได้ นำ2มาหารตลอดใช่ไหม2หารมาหารนะจ๊ะ2หาร2เป็น เหลือ1ได้ y กำลัง2บวกอะไรครับ2ตัดกับเหลือ y ได้เท่าไหร่ครับ2 74 2 2 4ได้ตรงนี้โอเคไหมฮะนักเรียน ครูขอโยงมาตรงนี้นะครับ กลายเป็นเท่าไหร่ y กำลัง2บวก y ลบ72เท่ากับ0โอเคไหมครับ เอาเห็นไหมครับ y กำลัง2บวก y ลบ72เท่ากับ0ก็แยกตัวประกอบ ครับ y ตัวนี้แยกมานี่ครับได้กลายเป็น y กับ y ถูกไหม y กำลัง2ก็แยกมาอย่างละก้อนก็คูณกัน72อะไรคูณกันได้ลบ72บวกลบกันได้1นี่คือ1นะ87ไม่ได้88 64 98 22ได้ไหม98ได้9กับลบ8ถูกไหม9 8 72ลบต่างกันได้ลบ ถูกไหมลูก อันนี้ถ้าบวกกันได้เท่าไหร่9ลบ8หรือ1นี่ 1x ได้ตัวกลางถูกต้อง ถ้าสลับกันไม่ได้นะถ้าอันนี้เป็นลบอันนี้บวกได้ลบ12จริงแต่จะได้ลบ y ไม่ลบ1ไม่ได้อันนี้ถูกต้องแล้วครับโอเคนะ อยากรู้ว่า y มีค่าอะไรบ้าง เอาก้อนนี้มาก่อน y เท่า y บวก9เท่ากับ0 y เดียวก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ จากลบจากบวกย้ายมาเป็นลบก็เป็นลบ9ถูกไหม0ลบ9ก็เท่ากับลบ9ถูกไหม อันแรก y เท่ากับลบ9ครับ อีกก้อนหนึ่งเอาก้อนนี้มา ทีละก้อนนะ y ลบ8เท่ากับ0ก็กลายเป็น0มาเป็นบวก8 y เท่ากับ8ค่า y จะได้2ค่าคือ ลบ9กับอะไรครับกับ8เห็นหรือยังท่านนี่ โอเคไหมครับ ตอนนี้งงไหม เผอิญ y ได้2ค่า ฟังดีๆนะ ถ้าเมื่อข้อคลิปที่1 2นะ x มี2 x มีได้อย่างละ x ได้อย่างละค่า y ก็ออกมาเป็นค่าเดียว x 1ค่า y ก็1ค่าแต่เผอิญ y 2ค่า x ก็ต้องออกมา2ค่านะครับวิธีการ ต่อไปขั้นที่เท่าไหร่ครับขั้นที่3 3ไหม3แล้วขั้นที่4ครับ ขั้นที่4นะ ขั้นที่4 4เมื่อกี้ขั้นที่3หาค่าตัวแปร1ตัวใช่ไหมครับลูก ตัวแปรตัวที่1ตัวที่1นะค่า y ต่อไปหาขั้นที่4หาค่า ตัวแปร ตัวที่2หรือตัวที่เหลือน่ะ นะลูกนะตัวที่เหลือ โดยการเอาค่า y ไปแทนในสมการไหนก็ได้ จาก เอาให้ง่ายสมการไหนดีล่ะ เรามาดูนะครับครูไปแทนสมการที่1สมการที่1คืออะไรนะ สมการที่1เนี่ย ที่เหลือ โดย แทนค่า y เท่ากับอะไรนะลบ9กับอะไรนะ8ใน สมการที่อะไรดีอันไหน อันเดียวกัน ลงในสมการที่1แทนอะไรก็ได้ ครูจะแทนที่1นะวิธีการ ก็เอาอันที่1มา 3x บวก 2y เท่ากับลบ2แทนค่า y เท่ากับลบ9นะ ใน1นะ นี่ใน1นะครับ ก็เป็น 3x บวก 2y เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ9เท่ากับลบ2โอเคไหม ก็เป็น 3x บวกอันนี้คูณกัน ได้เท่าไหร่ลูก10ลบ18เท่ากับลบ2ถูกไหม ถูกไหมลูก อีกอันนึง อันนี้เครื่องหมายอะไรเนี่ย คูณต่างกันได้อะไรลูก ต่างกันได้ลบ18เท่ากับลบ2ทีละขั้นนะ อันนี้เป็นอะไรลบย้ายไปเป็น บวก 18ลบ2โอเคไหม 3x เท่ากับ10อะไรนะ10 3x เท่ากับอะไร16 x เดียวก็เท่ากับ16ส่วนอันนี้หาคูณอยู่ย้ายไปเป็นหารส่วน3โอเคไหมครับ ทำเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่เอ้า ทำเป็นไหมจำนวนคละ16ตั้งหารด้วย3บนตั้งล่างหาร3 5 15แล้ว1ตอบ จำนวนเต็ม5เศษอะไรครับ เศษ1ส่วน3นี่ ได้แล้ว ถ้า y เท่ากับลบ9จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่5เศษ1ส่วน3นี่คือคำตอบครับ คำตอบที่1อีกก้อนหนึ่งดูนะ ข้างๆกัน แทนค่า y เท่ากับอะไรนะ8ในสมการที่1ลองดูดิครับมันจะได้ไหมได้อะไรบ้างได้อยู่แล้วแหละ 3x บวก 2y เท่ากับลบ2ในสมการที่1นะครับ แทนค่าเป็น 3x บวก2คูณอะไรครับ คูณ8เท่ากับลบ2โอเคไหม 3x บวก8 2 16เท่ากับลบ2 3x เท่ากับอันนี้บวกอยู่ย้ายมาเป็นลบลบ16ลบ2 3x เท่ากับลบเป็นนี่16บาทเป็นนี่อีก2บาทเป็นลบ18บาทเป็นนี่18บาท x เดียวเท่ากับอันนี้คูณอยู่ย้ายไปเป็นหาร x เท่ากับ3 6 18ได้6อันนี้บวกอันนี้ลบต่างกันได้ลบ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ถ้า y เท่ากับอะไรนะ y เท่ากับ8 x ก็ต้องได้เท่ากับลบ6ครับนี่ คือคำตอบขั้นที่อะไรนะ ขั้นที่5ได้แล้ว นี่คือคำตอบนะครับได้2คำตอบครับ ขั้นที่5 6ขั้นที่6ตรวจสอบคำตอบครับตรวจสอบ ดีการ ก็ไอ้ก้อนนี้ ไปแทนสมการที่1สมการที่2เอาไอ้ก้อนนี้ไปแทนสมการที่1 2ได้ไหม ถ้าได้ก็ถูก ตอนนี้คิดว่าได้ไหมลูก ได้ นะเอาลองดูที เสียเวลาสักหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ดู สมการที่1นะสมการที่1คืออะไรลูก 3x บวก 2y เท่ากับลบ2ได้อะไรไป x เป็นอะไรเนี่ย x เป็นตัวนี้เนาะ x เป็นตัวนี้นะหรือเท่ากับอะไรลูก16ส่วน3อันเดียวกันนะลูกอันเดียวกัน3คูณอะไรลูก16ส่วน3บวกกับ 2y เท่ากับลบ9เท่ากับลบ2ได้เท่าไรเอ่ย ตัด เหลือ16บวกลบ18เท่ากับลบ2ลบ2เท่ากับลบ2ถูกไหมถูกครับ โอเคไหมลูก ยากไหม สมการที่1กรณีนี้ ถ้า y 3x บวก 2y เท่ากับลบ2 x เท่ากับเท่าไหร่ลบ6 y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับเท่าไหร่8เท่ากับลบ2ไหม6 3 18ลบ18 2 16เท่ากับลบ2ลบ2เท่ากับลบ2ถูกไหมถูกครับ อันนี้แทนในสมการที่1นะ แต่ทั้งสองครั้ง โอเคไหมครับต่อไปแทนในสมการที่2นะครับสมการที่2คือนี่ สมการที่2นี่สมการที่2อะไรนะ x y เท่ากับลบ48 x y เท่ากับลบ48นะครับกลายเป็น x เท่าไหร่ ได้ดู x เท่าไหร่นะ x 16ส่วน3 16ส่วน3คูณกับลบ9ลบ9เท่ากับลบ2 x เท่ากับอะไรนะ เท่ากับลบ48อันนี้มีส่วนเป็น1นะ เลขทุกตัวส่วนเป็น1จำได้ไหม ตัดครับ3 3ตัดได้ไหม3 5 15ไม่ได้ตัดยังไง3 3เป็น9กลายเป็น16คูณ3เป็น48อันนี้บวกอันนี้ลบกลายเป็นลบ48เท่ากับลบ48ถูก โอเคไหมครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ x y เท่ากับ สมการที่2นะ ลบ48 x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็นลบ6 y เป็น8x เป็นลบ6 y เป็น8เท่ากับลบ48คูณกันมา 6 8 48 บวกกับลบต่างกัน ไปคูณกันนะครับได้ลบ48ถูกแล้ว นี่แทนค่าทั้ง4กรณีเลย นี่คำตอบครับที่ถูกต้อง โอ้โห ทำมาทีเมื่อยตุ้มเลยครับ ค่อยๆยากไปนะครับลูกจะได้เก่งๆค่อยๆเรียนศึกษาไปโทรหาได้นะครับ คอมเมนต์มาจะได้ครูจะได้รู้จะได้แก้ บอกให้